สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้จักโปรแกรม Scratch กันค่ะ โปรแกรม Scratch ที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ จะเป็นโปรแกรม Scratch เวอร์ชัน 3.0 ค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ เรามาทำความรู้จักโปรแกรม Scratch กันก่อนค่ะ โปรแกรม Scratch นะคะ เป็นโปรแกรมในด้านของภาษานะคะ ที่ผู้เรียนนะคะจะต้องฝึกในการใช้บล็อกคำสั่งนะคะ มาวางต่อกันเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าโปรแกรมนี้นะคะ เราสามารถนำมาสร้างชิ้นงาน แล้วก็สามารถนำมาสร้างในลักษณะของนิทานโต้ตอบกับผู้อ่านได้ค่ะ อีกทั้งนะคะเรายังสามารถสร้างเป็นเกมชนิดต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ โปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการใช้ภาษานะคะในการเขียนโปรแกรม โดยเรานะคะจะมีการวางบล็อกคำสั่งนะคะ หรือว่าแผ่นภาพในลักษณะของการนำจิ๊กซอว์มาเรียงต่อกันค่ะ เพื่อให้โปรแกรมนะคะสามารถทำงานได้ตามความต้องการของเราค่ะ ซึ่งในลักษณะของการทำงานนะคะ จะเป็นการทำงานจากบนนะคะลงล่าง ซึ่งก็คือโปรแกรมจะมีการทำงานตามคำสั่งนะคะ เราวางคำสั่งไหนก่อน โปรแกรมก็จะทำตามคำสั่งนั้นก่อนค่ะ เมื่อเรารู้จักโปรแกรม Scratch กันแล้วนะคะ เรามารู้จักรูปแบบของการใช้งานโปรแกรม Scratch กันค่ะ ซึ่งมี 2 ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือรูปแบบที่ 1 นะคะ เป็นรูปแบบออนไลน์ค่ะ และรูปแบบที่ 2 นะคะ เป็นรูปแบบออฟไลน์นั่นเองค่ะ เรามารู้จักรูปแบบที่ 1 นะคะ รูปแบบออนไลน์กันก่อนค่ะสำหรับรูปแบบออนไลน์นะคะ นักเรียนสามารถที่จะพิมพ์หรือว่าค้นหาในเว็บไซต์ได้นะคะ โดยนักเรียนพิมพ์คำว่า Scratch ได้เลยค่ะ ซึ่งเมื่อนักเรียนพิมพ์แล้วนะคะ ก็สามารถเข้าสู่ลิงก์หรือว่า URL ที่ขึ้นอยู่ด้านบนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งในรูปแบบออนไลน์นะคะ นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องสมัครใช้งานก็ได้ค่ะ แต่ถ้าสมมุติคุณครูนะคะ ต้องการสร้างเป็นห้องเรียนออนไลน์ที่ใช้ร่วมกันกับนักเรียนนะคะ นักเรียนก็จะต้องสมัครใช้งานนะคะ เพื่อที่จะสร้าง user ให้นักเรียนเข้าไปใช้และส่งงานค่ะ ต่อมานะคะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่มในการเข้าสู่โปรแกรมค่ะ ซึ่งนักเรียนนะคะสามารถกดเพื่อที่จะเข้าไปใช้งานออนไลน์ได้เลยค่ะ ซึ่งหน้าตาของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนกับโปรแกรมออฟไลน์เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโปรแกรม Scratch ซึ่งมีการลงไว้นะคะในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ ให้นักเรียนสังเกตทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นไอคอนนะคะของโปรแกรม Scratch ค่ะ ซึ่งโปรแกรม Scratch นี้นะคะจะเป็นตัว S ค่ะ หน้าจอที่ปรากฏอยู่ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอนะคะของโปรแกรม Scratch นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็รู้จักโปรแกรม Scratch ใน 2 รูปแบบกันไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า หน้าจอของโปรแกรม Scratch เนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง ซึ่งก่อนที่นักเรียนจะไปเรียนรู้แล้วก็ใช้งานนะคะ นักเรียนจะต้องรู้จักองค์ประกอบของโปรแกรมกันก่อนค่ะ ซึ่งองค์ประกอบที่คุณครูแบ่งให้นักเรียนศึกษานะคะ จะมีหลักๆนะคะ ด้วยกันทั้งหมด 10 องค์ประกอบหลักด้วยกันค่ะ อันที่1นะคะก็จะเป็นแถบเมนูเครื่องมือค่ะ ซึ่งในแถบนี้นะคะ จะมีเมนูย่อยๆทั้งหมดนะคะ ประมาณ 4 เมนูด้วยกันค่ะ อันแรกนะคะก็จะเป็นลูกโลกค่ะ ลูกโลกนี้นะคะ เมื่อนักเรียนคลิกออกมา จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการเปลี่ยนภาษานะคะ ซึ่งก็มีให้นักเรียนเลือกทั้งหมดถึง 64 ภาษาด้วยกันค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูไฟล์ค่ะ ซึ่งเมนูไฟล์นี้นะคะ ก็จะมีเมนูย่อยด้านในนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเมนู New นะคะ ซึ่งก็คือให้นักเรียนสร้างไฟล์ใหม่หรือสร้างกระดาษแผ่นงานใหม่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เมนูที่อยู่ย่อยของคำว่าไฟล์นะคะ ก็จะเป็น Load from your computer ค่ะ ซึ่งก็คือให้นักเรียนนะคะ เปิดไฟล์งานจากเครื่องคอมพิวเตอร์และเมนูย่อยสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็น Save to your computer นะคะ ซึ่งก็คือให้นักเรียนบันทึกงานค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนู Edit ค่ะ ซึ่งเมนู Edit นี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมคำสั่งเกี่ยวกับการแก้ไขการตั้งค่าต่างๆค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นเมนูนะคะที่เกี่ยวกับการตั้งค่าการใช้งานบล็อกคำสั่งต่างๆค่ะ ซึ่งให้นักเรียนสังเกตนะคะ จะมีรูปเหมือนดวงไฟนะคะ เป็นหลอดไฟนั่นเองค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีการแนะนำการใช้งานต่างๆนะคะ ให้นักเรียนได้ศึกษาการใช้งานคร่าวๆค่ะ เรามาดูเมนูต่อไปนะคะ ส่วนที่2นะคะ ก็คือเป็นในเรื่องของข้อมูลสคริปต์นะคะ costume แล้วก็เสียงของตัวละครนะคะ เมนูที่1นะคะ ให้นักเรียนสังเกตคำว่าโค้ดค่ะ จะสะกดด้วยตัวอักษร CODE ค่ะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ จะเป็นเมนูย่อยนะคะสำหรับให้นักเรียนเลือกบล็อกคำสั่งต่างๆค่ะ ซึ่งในบล็อกคำสั่งต่างๆเนี่ยก็จะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของ costume costume นี้นะคะจะให้นักเรียนใช้ในการปรับแต่งตัวละครค่ะ หรือว่าใช้งานพื้นหลังที่เราเลือกนะคะ โดยก่อนที่นักเรียนจะใช้งานเมนูนี้ได้นะคะ นักเรียนจะต้องไปเลือกตัวละครก่อนนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะมาใช้ ต่อไปค่ะ Sound Sound ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียงนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถกำหนดเสียงของตัวละครได้ ซึ่งโดยทั่วไปนะคะ แต่ละตัวละครจะมีเสียงต้นฉบับนะคะ ที่มาจากโปรแกรมแล้ว แต่ถ้านักเรียนนะคะต้องการที่จะอัดเสียงของตัวเองลงไปนะคะ นักเรียนก็สามารถนำไปอัดเสียงได้ค่ะ เมนูต่อไปนะคะ ในส่วนที่ 3 จะเป็นหมวดหมู่ของบล็อกคำสั่งค่ะ ซึ่งหมวดหมู่ของบล็อกคำสั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นบล็อกคำสั่งเกี่ยวกับ โค้ดต่างๆนะคะ เรามาดูอันที่ 1 กันก่อนค่ะ บล็อกคำสั่งนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับ motion motion นี้นะคะจะมีการทำงานในลักษณะของการเคลื่อนไหวค่ะ ซึ่งก็จะมีบล็อกคำสั่งย่อยนะคะ ให้นักเรียนสังเกตบล็อกคำสั่งย่อยเนี่ยจะมีสีเดียวกับกลุ่มบล็อกคำสั่งเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของสีฟ้า ยกตัวอย่างอย่างเช่นคำสั่งให้เคลื่อนไหวไปข้างหน้านะคะ หรือว่าหมุนไปทางด้านซ้ายหรือว่าทางด้านขวาค่ะ ต่อไปนะคะ look จะเป็นเกี่ยวกับการแสดงนะคะ เช่นการพูด กลุ่มบล็อกคำสั่งที่ให้นักเรียนนะคะ ไปสั่งให้ตัวละครแสดงคำพูดออกมา หรือว่าแสดงความคิด ซึ่งในแต่ละตัวนะคะ นักเรียนสามารถที่จะเขียนด้วยตัวเองได้ค่ะ ต่อไปนะคะ บล็อกคำสั่งที่ 3 นะคะ เป็นบล็อกคำสั่ง sound ให้นักเรียนสังเกตนะคะ จะเป็นตัวสีม่วงค่ะ ซึ่งเป็นบล็อกคำสั่งนะคะ ที่เกี่ยวกับการแสดงเสียงนะคะ ให้ได้ยินขึ้นมาค่ะ เช่นเสียงสัตว์นะคะ เสียงกลอง และก็เสียงตัวโน้ตค่ะ ต่อไปค่ะ Event Event ให้นักเรียนสังเกตนะคะ จะเป็นวงกลมสีเหลืองนะคะ สะกดด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ E V E N T H นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของเหตุการณ์ค่ะ มันจะเป็นบล็อกคำสั่งนะคะ ที่สั่งให้ตัวละครทำงานนะคะ อย่างเช่น เมื่อคลิกธงเขียวนะคะ แล้วต้องการจะให้ตัวละครทำอะไร นักเรียนก็นำบล็อกคำสั่งนั้นนะคะ มาวางต่อกัน ต่อมาค่ะ กลุ่มบล็อกคำสั่ง control control นะคะ จะเป็นลักษณะวงกลมนะคะ สีส้มจะใช้ในการควบคุมนะคะ ซึ่งจะใช้ในกรณีที่สั่งให้โปรแกรมต้องการทำงานวนซ้ำ หรือว่ามีการตรวจสอบเงื่อนไขแล้วก็จะมีการควบคุมอื่นๆนะคะ อยู่ภายในกลุ่มบล็อกคำสั่งนี้ค่ะ เรามาดูกลุ่มบล็อกคำสั่งต่อไปนะคะ กลุ่มบล็อกคำสั่ง sensing ค่ะ sensing ก็คือเป็นการรับรู้นะคะ อันนี้อาจจะสั่งให้ตัวละครนะคะ มีการขยับ เมื่อมีการสัมผัสกับขอบ หรือว่านักเรียนมีการคลิกเมาส์แล้วต้องการให้ตัวละครทำอะไรนะคะ เราก็จะใช้เป็นกลุ่มบล็อกคำสั่ง sensing ค่ะ เพื่อให้ตรวจสอบการสัมผัสต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ กลุ่มบล็อกคำสั่ง operator operator นี้นะคะจะใช้เป็นตัวดำเนินการค่ะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นเกี่ยวกับการบวก การลบนะคะ มีเครื่องหมายเชื่อมต่างๆ ต่อมาค่ะ เป็นกลุ่มบล็อกคำสั่ง variable variable ก็คือตัวแปรค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถศึกษาได้ในการสร้างตัวแปรนะคะ สามารถเปลี่ยนชื่อตัวแปรก็ได้ แล้วก็มีการแสดงตัวแปรนะคะ แล้วเราก็สามารถกำหนดเงื่อนไขอื่นๆได้นะคะ ที่ตัวแปรนี้ ต่อไปนะคะ กลุ่มคำสั่ง my block ค่ะ my block ตัวนี้นะคะ สามารถให้นักเรียนนะคะ สร้างบล็อกคำสั่งของตัวเองได้ ในส่วนสุดท้ายค่ะ จะเป็นส่วนขยาย ในส่วนขยายนี้นะคะ เมื่อนักเรียนกดเข้าสู่กลุ่มบล็อกคำสั่งนี้ก็จะมีบล็อกคำสั่งยกตัวอย่างเช่น กลุ่มบล็อกคำสั่ง pen นะคะ เพื่อให้นักเรียนใช้งานเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ต่อมานะคะบล็อกคำสั่งย่อยค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะที่คุณครูอธิบายให้นักเรียนฟังไปแล้วนะคะว่าเราจะมีในส่วนของโค้ด ซึ่งในแต่ละบล็อกนะคะก็จะมีบล็อกคำสั่งแต่ละตัวนะคะปรากฏขึ้นมา ทีนี้เมื่อนักเรียนนะคะกดบล็อกคำสั่งแล้วนะคะ ในบล็อกคำสั่งนั้นก็จะมีบล็อกคำสั่งย่อยออกมา ให้นักเรียนสังเกตบนหน้าจอนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางด้านซ้ายมือของนักเรียนนะคะ จะเป็นบล็อกคำสั่งที่เป็นคำว่า motion motion จะเป็นเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนะคะ บล็อกที่แสดงออกมาก็จะเป็นในลักษณะของสีฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ อย่างเช่นคำสั่งว่า move 10 step ก็คือให้ตัวละครนะคะ มีการก้าวทั้งหมด 10 step หรือว่า 10 ก้าวนั่นเองค่ะ ลองสังเกตนะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนจากสีฟ้านะคะ เรามาเปลี่ยนเป็นคลิกที่สีเหลืองนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มบล็อกคำสั่ง Event เมื่อคลิกบล็อกคำสั่ง Event นะคะ กลุ่มบล็อกคำสั่งย่อยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ยกตัวอย่างเช่นบล็อกคำสั่งด้านบนนะคะ when แล้วก็มีรูปธงสีเขียว แล้วก็มีคำว่าคลิก นั่นแปลว่าเมื่อคลิกธงเขียวนะคะ เสร็จแล้วจะมีการปฏิบัติอะไรเกิดขึ้นนักเรียนก็สามารถกำหนดได้ โดยการนำบล็อกคำสั่งมาวางต่อกัน จะมีสีเดียวกันกับกลุ่มบล็อกคำสั่งเลยนะคะสำหรับบล็อกคำสั่งย่อย ต่อมาค่ะ เรามาดูพื้นที่ว่างนะคะ ในการที่เราจะนำบล็อกเมื่อสักครู่นี้นะคะ มาวางวิธีการนะคะให้นักเรียนนำเมาส์นะคะไปคลิกค้างไว้นะคะที่บล็อกคำสั่งแล้วลากค้างมาเลยนะคะ แล้วก็นำมาวางที่กลุ่มบล็อกคำสั่ง นักเรียนนะคะสามารถสังเกตได้นะคะจากตัวละครนะคะ ที่อยู่ทางด้านบนนะคะ ด้านขวามือนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังวางบล็อกคำสั่งให้กับตัวละครใดหรือว่าฉากใดนะคะ นักเรียนสามารถดูได้จากส่วนที่เป็นวงกลมได้เลยค่ะ จะมีเงาของตัวละครหรือว่าฉากจางๆนะคะ ก็จะทำให้นักเรียนสามารถรู้ได้ค่ะว่า ตอนนี้เรากำลังสั่งงานให้ใครทำงานอยู่ เรามาดูส่วนต่อมาค่ะ ส่วนที่คุณครูขยายขึ้นมาให้นักเรียนดูนะคะ ก็จะเป็นส่วนของ การขยายหน้าจอนะคะ จะเป็นรูปแว่นขยายและมีเครื่องหมายบวกค่ะ ต่อมานะคะ เป็นรูปแว่นขยายและมีเครื่องหมายลบด้านในนะคะ นั่นหมายถึงว่าเป็นการย่อหน้าจอลงมาค่ะ ย่อหน้าจอในที่นี้เป็นการย่อหน้าจอของกลุ่มบล็อกโค้ดคำสั่งเท่านั้นนะคะ จะไม่เกี่ยวกับการขยายหน้าจอในส่วนของตัวละครนะคะ หรือว่าส่วนอื่นๆ ต่อมาค่ะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ ก็คือมีการปรับขนาดหน้าจอให้กลับมาเท่าเดิมที่โปรแกรมตั้งค่าเอาไว้ค่ะ